สวัสดีครับ ปุ๊กป๋อง channel ครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็สวัสดีท่านๆที่เพิ่งเข้ามาดูปุ๊กป๋อง channel ครับผม คลิปนี้ผมพาเพื่อนๆมาดู วิธีการปลูก พวกสกุลเอื้องสายครับ ไม่ว่าจะเป็นเอื้องสาย อย่างที่เห็นข้างหน้านี้ก็เป็นเอื้องสาย เนเตอร์เชียงใหม่ครับ ดอกสวยมากครับ แล้วก็มี เอื้องสายหลวงใต้ เอื้องสายโอโน่เอื้องสายฟิลิปปินส์ สกุลเอื้องสายครับผมมี FC อยู่ท่านหนึ่ง อยากจะดูว่าวิธีการปลูก เอื้องสายนี่ลงกระถางไม้จะต้องทำยังไงครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่ก็เป็นเอื้องสายโอโน่นะครับ หรือเอื้องสาย อันนี้ผมปลูกไว้ กับ กระถางพลาสติกครับท่านผู้ชม นี่ฮะ มีทั้งเอื้องสายมีทั้ง เอื้องสายน้ำผึ้งลาวครับ อันนี้จะเป็นเอื้องสายน้ำผึ้งลาวครับ เอาไว้ปีหน้าครับผม ช่วงนี้เป็นเดือนพฤษภาคมกลางเดือนพฤษภาก็ช่วงนี้บำรุงเต็มที่ครับ ให้ปุ๋ยให้น้ำสม่ำเสมอครับ ทำให้ลำต้นเขาแข็งแรงเดี๋ยวเขาก็ออกดอกให้เราเห็นครับ ช่วงเดือน ผมจะงดน้ำก็ช่วงเดือน พฤศจิกาครับผม จะให้น้ำอาทิตย์ละครั้งครับ แล้วก็ ฉีดปุ๋ยเปิดตาดอกให้เขาครับผม นี่ปลูกไว้ในกระถางพลาสติกนะครับ แล้วก็มีขอนไม้ด้วยเนี่ย เดี๋ยวรากเขาก็จะเดินครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมพา เพื่อนๆไปดูวิธีการปลูก เอื้องสายใส่ กระถางไม้ดีกว่าครับ กระถางไม้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากครับผมกระถางไม้ มีมะพร้าวสับครับผม ถ่านครับ นี่ครับ แล้วก็ที่รัด นี่ สำคัญมากครับถ่าน แล้วก็ตัวนี้ครับ ตัวรองตูด กระถางไม้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นเอื้องสายนะครับที่ผมตัด มาจากตรงไหน เดี๋ยวพาไปดูครับ นี่ครับตัดมาจากตรงนี้ครับ เพราะว่าปีที่แล้ว ลำตะเกียงนี้เขาไม่ออกดอกครับผม เมื่อออกไปแล้วถ้าจำไม่ผิดน่าจะออกไปแล้วครับ บางตัวก็ไม่ออกนะครับเพราะว่ามันโดนฝนเยอะเกินไปครับปีนี้ มันก็จะออกมาต้นใหม่ลักษณะนี้ครับ นะครับท่านผู้ชม นี่มันจะมีต้นใหม่มาครับผม พอรากเขาออกมาอย่างนี้ครับให้เขายาวกว่านี้หน่อยนึงครับ เราก็สามารถตัดได้เลยครับตัดช่วงนี้ครับ แล้วก็เอาไปปลูกใหม่ครับ เรามาดูวิธีมาเริ่มดูวิธีการปลูก พวกเอื้องสาย ดอกไม้เอื้องสายเนี่ยแหละครับลงกระถางไม้ครับผม ก่อนอื่นเนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นตะข่ายอะไรก็ได้ครับตัดมา แล้วก็เอามา ลองครับเพราะว่ารูเขา ใหญ่เกินไปกว้างเยอะเกินไปครับ สาเหตุที่วางนี้ก็เพราะว่า พอมะพร้าวสับเอาวางลงไปมันก็ทะลุ ร่วงลงไปหมดครับ หรือว่าถ่านก้อนเล็กๆเนี่ยครับ มันก็จะหลุดร่วงไปหมดเขาลองพื้น นี่ลองไปนี้ก่อนครับท่านผู้ชม โอ้ย ไม้ก็เริ่ม นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็ นี่ มะพร้าวสับแช่น้ำไว้คืนหนึ่งนะครับ นี่ เล็กน้อยพอไม่ต้องเยอะนะครับ ชัดไหม แต่ทีนี้เราก็ใช้ถ่านครับท่านผู้ชม ในกระถางไม้นี่จะปลูกกี่ต้นก็ได้ครับแต่ผม เอามาเป็นตัวอย่างนะครับผมเลือกมา2ต้นนี้ครับ นี่ครับ นี่จะเป็นอิฐอย่างนี้ก็ได้นะครับวางพื้นก็ได้ครับรองพื้นด้วยครับ ผมจะเลือกถ่านดีกว่าครับถ่านนี้มันช่วยป้องกันเชื้อราด้วยนะครับโรคเชื้อรา มีไม้บ้างเศษไม้อะไรพวกนี้ครับ ง่ายๆครับ แค่นี้ครับ เดี๋ยวจะเอาถ่านลงไปอีกหน่อยก็ได้ครับ คือผมต้องการให้รากเขาโป่งๆนะครับดอกไม้ป่าผมไม่ต้องการที่ให้เขา เครื่องปลูกเยอะเกินไปอย่างมะพร้าวสับหรือกาบมะพร้าวอย่า ไม่ต้องเยอะเกินไปครับ เพราะว่ารากเขาจะเยอะเกินไปรากเขาเน่าครับ ตอไม้ขอนไม้อะไรก็ได้ครับเล็กๆน้อยๆเราก็วางไปเลยครับ กระถางนี้ผมจะทำให้กระถางเอียงสักประมาณ 45% นะครับ นี่ครับนี่ให้อยู่ลักษณะนี้ครับเอียงอย่างนี้ครับ ผมไม่ต้องการให้อยู่ลักษณะนี้ครับกัน พอเขา สมบูรณ์ต้นเขาจะยาวมากกว่านี้ครับผมกันว่าถ้าเกิดว่าปลูกตรงๆอย่างนี้นะครับ ใช้กระถางตรงๆเนี้ย ลำต้นเขาหักครับ ผมเคยลองมาแล้วหักไปหลายต้นเหมือนกันนะครับ หักเขาก็ตายครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นลักษณะนี้ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวรากเขาก็จะเดินของเขาเองครับ รากเขาก็จะไปเรื่อยครับลงข้างล่างบ้าง แล้วก็จะไปตามกระถางไม้เนี่ยครับแล้วก็ให้ปุ๋ยให้น้ำ ทุกอาทิตย์ครับผม อาทิตย์ละครั้ง ช่วงที่ปลูกใหม่ๆก็ ผมจะไม่เอาออกแดดนะครับสักประมาณอาทิตย์หนึ่งผมก็จะ เอาออกโรงเรือนครับ เอามาไว้ที่โรงเรือนครับ ส่วนการให้ปุ๋ยผมก็ให้ปุ๋ยออสโมไม่ใช่ออสโมโคสช่วงนี้ จะเป็นปุ๋ยฮอร์โมนไข่ละครับเน้นๆเลยฮอร์โมนไข่ปุ๋ยเกล็ด แล้วก็ อีกอย่างก็คือ น้ำยาเร่งรากครับนี่สำคัญมากน้ำยาเร่งราก ปุ๋ยเกล็ดนี่สูตรเสมอนะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับรากเขาก็ยังสมบูรณ์อยู่ครับ เนี่ยแค่นี้ครับแล้วก็สามารถรดน้ำได้เลย รดน้ำทุกวันครับให้ปุ๋ยทุกอาทิตย์นะครับอย่างที่ผมบอก เอาใหม่ ปุ๋ยนี่เป็นปุ๋ยฮอร์โมนไข่ครับ ปุ๋ยเกล็ดนะครับสูตรเสมอ น้ำยาเร่งรากครับผม แต่ช่วงนี้ผม ต้องไว้ในที่ร่มก่อนครับ สักประมาณอาทิตย์หนึ่งผมก็จะเอาออก จากร่ม ที่ร่มนะครับไปไว้ในโรงเรือนครับมีแสงลำไรครับผม เสร็จแล้วครับท่านผู้ชมง่ายๆครับ จัดระเบียบเขาสักหน่อยครับ ที่สำคัญนะครับ ทำให้เขาเอียงประมาณ 45% ครับผม 45 องศาไม่ใช่ 45% เอียงไว้ 45 องศาครับผม นี่ เอียงลักษณะนี้ครับ กันไม่ให้ลำต้นเขาหักครับ เวลาเขา อันนี้เอื้องสายนี่จากความยาวก็ประมาณเมตร 2 เมตรแล้วถ้าเกิดว่าเราดูแลดีๆนะครับ ประมาณ 2 เมตรอะครับ โอเค เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยครับผม ไม่ติดค้างแล้วนะ FC โอเคครับก็ จบคลิปเพียงแค่นี้ครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ ขอให้เพื่อนๆรอติดตามกันต่อไปท่านใดที่คิดว่า คลิปนี้มีประโยชน์ดูแล้ว ทุกคลิปนะครับถ้ามีประโยชน์กับ เพื่อนๆหรือว่าท่านๆที่เพิ่งเข้ามาดูปุ๊กป๋อง channel ก็ฝาก กด Subscribe ให้ด้วยนะครับกดติดตามด้วยกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับ สุดท้ายท้ายสุดนี้ก็ขอให้ เพื่อนๆที่เข้ามาดูก็สุขภาพแข็งแรงนะครับปลอดภัยจากโรคโควิดครับผม ร่ำรวยกันทุกคนนะครับถูกหวยรางวัลที่1นะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย ท้ายคลิปจริงๆครับผมพาเพื่อนๆไปดู กะเลกะล่อนครับผม ปีนี้ผมนับแล้วมัน16มีเพิ่มมาอีกนะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูดีกว่า เนี่ยครับ ผมลงคลิปให้เพื่อนๆดูบ่อยๆครับกระถางนี้ครับสุดยอดมากครับ ผมนับไปแล้ว16ครับนี่เพิ่มมาอีก นี่เพื่อนๆเห็นตุมๆไหมครับ ยังตุมๆอยู่เลยครับ กระถางนี้นับแล้วทั้งหมด1จาก16นะครับ16 17 18 19นี่ครับ อันนี้บานๆ18 19 20ช่อครับผม โอ้ นี่ครับอีกช่อหนึ่งเป็น20จะมีอีกไหมนอ โอ้สุดยอดครับ ปุ๋ยเกล็ดกับฮอร์โมนไข่นะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆ โอ้ใช้ฮอร์โมนไข่เถอะครับท่านผู้ชม ไม่รู้นะมันก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันครับ ส่วนสำหรับผมนี่ ผมใช้ฮอร์โมนไข่ครับ กับปุ๋ยเกล็ดนะครับสูตรเสมอ สรุปแล้ว ไม่แน่ใจว่าจะมีอีกไหมโอ้เสียงไลน์รบกวนหน่อยนะครับ ที่นับไว้ก็ปีนี้20ช่อครับดอกของเขา สุดยอดครับ อันนี้ฝักเขาออกมาครับผม นี่ครับสามารถขยายพันธุ์ได้ครับ นี่เยอะเลยครับนี่ ฝัก กะเลกะล่อนครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการขยายพันธุ์แบบวิธีธรรมชาติดีกว่าครับ ไม่ต้องเข้าห้องแลบครับ เอาแบบวิธีง่ายๆครับผม โอเคไปแล้วครับ แถมอีกนิดนึงครับผมว่าจะไปก็ไม่ไปสักทีเนาะ อันนี้เป็นเอื้องสายนะครับ นี่ครับ ปลูกไว้อย่างนี้ก็ได้ครับเป็นตุ้มๆนี่ครับ นี่ อันนี้ก็ปลูกอย่างนี้ก็ได้นะครับ เนี่ย นี่ครับ เครื่องปลูกก็มีถ่านมีมะพร้าวสับแล้วก็มี เอาแค่นี้ก็ได้หรือจะเพิ่มเป็น อะไรนะ ขี้เลื่อยครับผมนี่ ขี้เลื่อยหาได้ง่ายตามร้านที่เขาขายพวก อาหารนกอะครับ อาหารนกเลิฟเบิร์ดพวก อาหารพวกนกหงส์หยกอะไรพวกนี้ครับขี้เลื่อยมีนะครับ ถุงหนึ่งก็ไม่แพงครับผมมาแช่น้ำไว้สักคืนหนึ่ง นี่ครับ เป็นตุ่มๆอย่างนี้ก็ได้ครับจะปลูกอย่างนี้ก็ได้อันนี้ก็ง่ายครับ แค่เอามามัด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 เดี๋ยวเขาก็ ลำต้นเขาก็ออกมาเองครับผมนี่ครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับท่านผู้ชม อ่ะไปจริงๆละไปละ